เอาตังค์ไปแจกลูกเพจหน่อยนะ ใจดีหน่อยนะน้าแมว บวกไปทีวะเออพี่เสือมาต่อวะ ช่วยกันลุ้นหน่อยนะครับเออพี่เสือมาอีกแล้วครับ นี่ไงนี่ไงยาวๆแล้วนะดูดอกนี้โอ้โหนึกว่าจะยาวไปต่อนะครับไม่เป็นไรครับดอกนี้แน่นเหมือนกันนะครับสองพันนะครับนั่นรางวัลไม่กาก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาหรือเชิญชวน เด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะเฮ้ย ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีครับ อยู่กับช่องน้าแมว Sav@ge นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมค่าย pg นะครับชื่อเกมว่า Buffalo Win Infinity Rails นั่นเองนะคะ อายุไม่ถึง สิบแปด ไม่ควรเข้ามารับชมนะครับ โอเค เข้าสู่ตัวเกมนะครับ น้าแมวเอาเงินเข้ามา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราไปดูตัวจ่ายกันก่อนนะ เราจะเล่น bet ละสามสิบนะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บตัวจ่ายของเรานะครับจะมี เก้าสิบ J Q K A นะครับเป็นตัวจ้อยที่เราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะแล้วก็เป็นเหยี่ยวเป็นม้า เป็นหมาป่าเป็นเสือแล้วก็เป็นกระทิงนะครับเป็น free spin นั่นเองนะครับ โอเค กดโทโบไปก่อนนะเล่น bet ละสามสิบบาทนะครับ สิบทีนะ ไปลุย ปึ๊บเอ้ยมาว่ะมาถึงมาเลยว่ะ มาว่ะมาถึงมาเลยว่ะ เอ๊ะ ปึ๊บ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 คิวมาครับ ยังไงคิวยังไง เรียบร้อย <laughs> พี่เสือมาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เสือมาว่ะต่อเนื่องว่ะ เอ๊ะพี่เสือว่ะ นี่ได้ free spin อยู่นะเนี่ยเป็นเล่นนะ โอเค คูณห้า จัดไปครับ หกร้อยหกสิบบาทเป็นไงดอกแรกก็มานะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอ๊ะไปต่อครับ ปูปูปูวายมานะ เรียบร้อย <laughs> โอเคครับเรามาขยับ bet กันก่อนนะครับเป็น bet ละห้าสิบบาทนะครับใช้สูตรขยับ bet เสร็จทุกลายนะเออสิบทีไปลุย และแมวมีเครดิตฟรีแจกให้ด้วยนะครับเดี๋ยวแมวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ และวันนี้วันที่สิบสองนะครับมีกิจกรรมนะครับ ลูกเพจใครที่ฝากสลิปหนึ่งร้อยบาทนะครับมารับห้าสิบบาทฟรีกับน้าแมวได้เลยเออยังไงใจดีนะ เออ เนี่ยจัดไปครับ เสือยังไงโอ้ยคูณสาม ไปต่อครับ โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยมอม้าว่ะมอม้าคึกคักว่ะ เออมอม้าคึกคัก เออยังไงครับเนี่ย โอ้ยปีนมาอีกทีเด็ด เรียบร้อย ทำเป็นเล่นนะได้อยู่นะเออพี่เสือครับ เอพี่เสือโอ้โหพี่เสือแถวยาวมาเลยว่ะ พี่เสือแถวยาวเออไปต่อครับคูณสาม เออเรียบร้อยสามสี่สองเอาไปพันสองอ่ะนะเออเป็นเล่นนะ นี่ไงทีเด็ดนะเริ่มอิ่มนะเริ่มอิ่มนะ ไปต่อครับ เฮ้ยอะไรหมดแล้วโอ้โหสามสามพัน ไม่พอนะขออีกสิบทีได้ไหมเออเอาตังค์ไปแจกลูกเพจหน่อยนะ ใจดีหน่อยนะน้าแมว บวกไปทีวะเออพี่เสือมาต่อว่ะ ช่วยกันลุ้นหน่อยนะครับเออพี่เสือมาอีกแล้วครับ นี่ไงนี่ไงยาวๆแล้วดูเห็นดอกนี้โอ้โหนึกว่าจะยาวไปต่อนะครับไม่เป็นไรครับดอกนี้แน่นเหมือนกันนะครับสองพันนะครับนั่นรางวัลไม่กากโอ้ยทีเด็ดเลย เออมีไงรางวัลแจกลูกเพจเลยเป็นไงเป็นไงนี่ไงมองมาแถวยาวแล้วโอ้ยยาวขนาดนี้ขนาดนี้โอ้โหไปต่อครับคูณสาม คูณสามยังไงโอ้เรียบร้อย หกร้อยสามสิบไปต่อครับ A ครับ A ตัวจ้อย เออตัวจ้อยเรียบร้อยหมดเลยเรียบร้อยอ่ะ เฮ้ย free spin ว่ะมาเฮ้ยเฮ้ย ยังไงครับเนี่ยได้ลุ้นนะเนี่ย เฮ้ยมาอีกขอตัวเดียวตัวสุดท้าย นี่ไงนี่ไง free spin free spin โอ้ยทีเด็ดเลยเข้า free spin ด้วยนะครับ bonus time มันเข้าง่ายอย่างนี้แหละครับโอเคครับเรามาลองดูว่าเราจะปั่นเงินจาก free spin ไปเท่าไหร่นะครับ ดูดิดูดิเปลี่ยนดูนะเปลี่ยน Y นะเออถ้าเป็นตัวใหญ่จะเปลี่ยน Y นะ ยังไงครับเนี่ย ร้อย หลอกให้ดีใจไว้เนี่ย ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับเฮ้ยยังไงครับเนี่ย เฮ้ยหกทีแล้ว เรียบร้อยไปเนี่ย โอ้ยแทบช็อก แทบช็อกนะ สามที่อยู่ท้าย ตายแล้วอย่างนี้ตายแล้ว เอื้อไปเนี่ย free spin เรียบร้อยโอ้ได้คิวครับได้ครับดอกสุดท้ายนี่ไงดอกสุดท้ายเอาไปหกสิบบาทคูณสองร้อยยี่ free spin รอบนี้เราจัดไปร้อยยี่สิบบาทโอ้โหฟรีสเกลือนะไม่ได้ free spin นะ เออ ตายแล้วอย่างเงี้ยให้มาแก้ตัวไหมเนี่ย เออแก้ตัวไหมเนี่ย เรียบร้อยแก้ตัว คิวมาครับ โอ้หมดรอบไปหนึ่งร้อยโอเคนะครับ ถือว่าเรากำไรมาห้าพันหกร้อยมีเงินแจกลูกเพจแล้วนะ <laughs> อย่าลืมติดตามน้าแมวเยอะๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ และใน Telegram เรามีแจกเครดิตฟรีนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ สิบสี่ วันนี้ เราเอาสลิปหนึ่งร้อยมารับ ห้าสิบ บาทฟรีได้เลยนะ เออ ยี่สิบ ท่านเท่านั้นนะครับจำนวนจำกัดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เราย้ายเกมหนีก่อนนะ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆติดตาม Facebook ที่ Uncast Sav@ge หรือว่าน้าแมว Sav@ge นะครับ ช่องทาง YouTube ที่น้าแมว Sav@ge นะครับ และมีช่องทางน้องใหม่คือ Twitter นะครับ ชื่อว่า Uncast Sav@ge นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้าแมวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ